อีเมลมหาวิทยาลัยสำหรับนักศึกษา นักศึกษาทุกคนจะมีอีเมลเป็นของตนเอง โดยสามารถเข้าใช้งานได้ที่ gmail.ssru.ac.th โดยอีเมลของนักศึกษาจะเป็น s ตามด้วยรหัสนักศึกษา @ssru.ac.th ส่วนรหัสผ่านทางมหาวิทยาลัยจะตั้งต้นให้เป็น SSRU ตามด้วยวัน slash เดือน slash ปีพ.ศ.เกิด เมื่อนักศึกษาเข้าสู่ระบบครั้งแรก ระบบจะแจ้งให้เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ทันที ซึ่งรหัสผ่านใหม่นี้นักศึกษากำหนดเองได้ โดยแนะนำให้เป็นรหัสผ่านที่ตนเองจดจำได้ง่าย เพื่อสะดวกต่อการเข้าใช้งานครั้งต่อไปค่ะ ทั้งนี้หากนักศึกษาลืมรหัสผ่านในการเข้าอีเมล ให้นักศึกษาทำการติดต่อมาทาง LINE @ITCenterSSRU เพื่อทำการยืนยันตัวตนบุคคล ในการขอรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะคะ